สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายมื้อนี้พามาเข้าสวนบักพริกเด้อค่ะเด้อ บักพริกเขียว บักพริกแดง บักพริกส้ม คือสวนบักพริกป่าบักพริก ฮ้อนแดดพี่น้องค่ะ แดดกะแดดแฮงโพดโพมื้อนี้ ปลูกไว้สิบต้นจ้า ปลูกถิ้มไว้สิบต้นพอได้ค่าขนมลูกไปโรงเรียนนะจ้ะเด้อ ฮ้อนแดดค่ะพี่น้องมื้อนี้แดดแฮงคัก เดี๋ยวอ้อมไปเก็บฝั่งพุ้นก่อน นี่ก็คือสวนต้นบักมี่ สวนอยู่ทุ่งนา สั่วสิได้แต่ละหมากทีละลูกพี่น้องคะมันยากลำบากแสนเข็ญส่ำใด นี่เขาเอิ้นว่าดงบักพริกเด้อค่ะ เพราะว่ามันรกแหมเลยเอิ้นว่าดง เก็บบักพริกซอยแหน่จ้า จ้างวันละมื้อ สิบกว่าต้นนี่ก็ขายได้หลายพันบาทแล้วเด้อค่ะนี่ เลาะขายนำบ้านแหน่ โพสต์รูปบักพริกลงเพิ่นก็สั่งแหน่ ขายดีบ่พอกันพู้นล่ะค่ะ เพราะว่าบักพริกปลูกเองปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ้าของก็กินเองว่าสิปลูกกินเองอะล่ะ บัดนี้มันกินบ่ทัน กินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง มันก็เผ็ดเนาะ กินบ่ทันมันก็สิเน่าก็แบ่งขายไปซั้นล่ะ ก็สินั่งเซาเมื่อยก่อนดอกค่ะ ก็ได้ส่ำนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย